ที่ญี่ปุ่น ถ้าคุณเดินคนเดียวตอนกลางคืน แล้วเจอหญิงสาวในชุดกิโมโน สวมผ้าคลุมหน้า อย่าหยุดมองเธอเด็ดขาด เพราะเธอคือคุชิซาเกะ ออนนะ ผีสาวที่มีปากฉีกยาวถึงหู ครั้งหนึ่ง เธอเคยงดงามที่สุดในเมือง แต่ถูกสามีลงโทษ เพราะคิดว่าเธอมีชู้ เขาใช้ดาบเฉือนปากของเธอแหวกยาวถึงหู เพื่อให้เธอเสียโฉมตลอดกาล หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ไม่เคยจากไป เธอจะคอยดักคนบนถนนเปลี่ยว และถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ฉันสวยไหม ถ้าตอบว่าไม่ คุณจะถูกฆ่าทันที และถ้าตอบว่าสวย เธอจะเปิดผ้าคลุมหน้า พร้อมมอบรอยยิ้มที่ฉีกไปถึงหู และแหวกไปจนเห็นกระดูก ไม่ว่าคุณจะตอบว่าอะไร คำตอบเดียวที่คุณจะได้รับคือความตาย ในปี 1979 มีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นหลายคนเล่าว่าเห็นหญิงปากฉีกปรากฏตัว จนทางการต้องจัดเวรยาม เพื่อคุ้มกันความปลอดภัยให้เด็กๆ จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าหญิงปากฉีกเป็นแค่ตำนาน หรือเธอเป็นเรื่องจริงที่ตอนนี้กำลังยืนดักรอผู้คนอยู่ที่ไหนสักแห่ง